ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
วันนี้ต้องรบกวนอาจารย์สัมพันธ์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นมายังไงมีอาการอะไรแล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับบิม
ครับ
นะครับให้กับคุณผู้ชมได้ฟังหน่อยสิครับ
ครับผม เอ่ออาการที่พบก็คือปวดหัวเข่าทั้งสองข้าง
มันเกิดขึ้นได้ไงคะ
เอ่อ ตอนหลังเกษียณเนี่ยนะเราออกกำลังกายเพราะช่วงเรารับราชการเราไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหม
ครับ
พอมีมีเวลาเราก็ออกกำลังกายก็ใช้วิธีการเดินบนลู่ไฟฟ้านะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ ก็เดินได้ประมาณสักสามเดือน
ครับ
ก็มีอาการปวดที่หัวเข่าทั้งสองข้าง
หัวเข่า
อืมก็เพราะไม่ได้ทำมานานแล้ว
ครับผมเราก็หยุดก่อน
อ๋อ
อ่า
หยุดก่อนว่าเผื่ออาการจะดีขึ้น
ครับ
แต่ปรากฏว่าผ่านไปสองสัปดาห์ ยิ่งปวดมากกว่าเดิม
อ้าวเพราะอะไรอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจว่าข้อเราคงจะอักเสบทีนี้เราก็เลยต้องไปพึ่งหมอ
อ่ะ
ค่ะ
ก็ไปโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
หมอคนแรกก็สันนิษฐานเลยมา เล่าอาการให้ฟังว่าน่าจะข้อเข่าเสื่อม
อืม
อืมยังเอ็กเอ็กซเรย์ยังตอนนั้น
นะ ยังไม่เอ็กซเรย์ดูก่อน
ยังยังไม่เอ็กนะอ่า
แล้วก็ให้ยามา
ครับ
ทาน ก็ยาแก้ปวดแก้อักเสบนะ
อ่าคลายคลิอ่าคลายกล้ามเนื้ออ่า
คลายคลายกล้ามเนื้อประมาณนั้น
ค่ะ
ก็ใช้อยู่ประมาณสองสัปดาห์ก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าหมอวินิจฉัยถูกโรคหรือเปล่า
ครับ
ก็กลับไปโรงพยาบาลใหม่แต่คราวนี้เปลี่ยนหมอ
ค่ะ
หมอก็แบ่งรับแบ่งสู้
ครับ
อ่า
ว่ามันก็จะว่าใช่มันก็ใช่นะจะว่า มันไม่ใช่ก็ไม่แน่ใจถ้าถ้าอยากรู้ให้เอ็กซเรย์
เออ
อ่า
ผมก็เอ็กซเรย์
อืม
ก็ ประมาณชั่วโมงหรือผลก็ออกมาก็เอาฟิล์มเอ็กซเรย์มาดูหมอก็ชี้
ทั้งสองข้างเลยใช่ไหม
ทั้งสองข้าง
อ่าสองข้างเลย
แล้วบอกว่าไงคะ
หมอก็บอกว่าแน่นอนข้อเข่าเสื่อม
อ
อืม
นะ
ืม
นี่ก็ถามเรื่องของ สาเหตุผมก็ถาม ก็คุยไปคุยมาก็ทราบว่าเราใช้ร่างกายเนี่ย ผิดส่วนก็คือผมเป็นคนเดินเร็วมาก
อ
อืม
แล้วก็ช่วงสามปีหลังเนี่ยเวลาเราขึ้นที่ทำงาน
ืม
นะตึกสามชั้นเนี่ยผมจะไม่ขึ้นทีละขั้นอ่ะ มันช้า
โอ้โห
จ้ำอ่ะฮะ
ผมก็ใช้ ขั้นหนึ่งไปขั้นสามขั้นหนึ่งเหมือนเหมือนวิ่งอย่างเงี้ยก็
อ่าก็
ก็คือสอง
ประมาณ
คือทีละสองที
เก้าเลย
ครับ
ละสองขั้นสองขั้น
อืม
สามปีฮะไม่เป็นอะไรเลยก็ยังแข็งแรงดีอยู่ฮะ
มันสะสม
มันสะสมครับและบางครั้งเรามีอาการเหมือนเราปวด
อืม
ไปที่หลังด้วย
ที่หลังด้วย
เออ
หมอก็พยายามถามว่า ชาไหมขาชาไหม
อืมอืม
ตอนนั้นมันก็ไม่ชา นะไม่ชาทีนี้ผมไม่แน่ใจทีแรกว่าว่าผมเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะเขาบอกว่าคนข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเวลาขยับขามันจะดังก็แก๊กก็แก๊ก
อ่าอ่าใช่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 
อ่าเออ
ไอ้ผมขยับทีนี้มันก็ไม่ดังสักที
ค่ะ
เอ๊ะเราเราสงสัยเราไม่ใช่มั้งเนี่ยจนกระทั่งฟิล์มเอ็กซเรย์มันออกมาแล้วมันก็ใช่นะ
อ่ามันจะจะเลย
ทีนี้ไอ้ข้างขวาปวดมากกว่าข้างซ้ายแล้วยาเอาไม่อยู่เนี่ยหมอวินิจฉัยว่าน่าจะมาจากระบบประสาท
อืม
อ๋ออาจเป็นไปได้ที่มีการกดทับเส้นประสาทเออเออเออ
อ่าว่าว่าทำไมทานยาจึงไม่อยู่แล้วจะไปข้างขวาสึกน้อยกว่าข้างซ้ายแต่ทำไมปวดมากกว่านะ
อ้าว
หมอก็ให้ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอเข้า
สแกนอีกทีหนึ่งอืม
สแกนอีกทีหนึ่ง พอเข้ามาก็ได้เพิ่มมาอีกโรคหนึ่งกระดูกหลังทับเส้นประสาท
หมอคิดจะผ่าไหม
ก็ทีแรกก็ก็ถามว่าทำยังไงก็บอกเดี๋ยวให้ไปลงไปฉีดยา ข้างหลังก่อนนะนะ
ครับ
ที่ระหว่างรอคิวเนี่ย นะหมอบริสามเดือนเจอกัน
อืม
ท่านก็ให้ยามา สอบมาเริ่มเลยเนาะสามเดือนเนี่ยมาไม่
ครับ
อ่า
ตั้งแต่ก่อนอาหารหลังอาหารทันทีหลังอาหารธรรมดาก่อนนอนอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
แล้วหมอก็บอกว่าถ้าไม่ปวดก็ไม่ต้อง
กิน
ไม่ต้องกิน
อ่า
แต่สงสัยจะกินบ่อยเพราะมันปวด
ก็ก็ก็ต้องกินทุกวันนะครับ
<laughs> ก็มันปวดจะทำไงอ่ะ
เพราะเพราะมันปวดนะ
เออ
ทีนี้ครั้งหลังสุดเนี่ยที่ที่ ไม่อยากกินยานะก็พอได้ยาจากโรงพยาบาลไปใช่ไหม ก่อนจะกินยาก็นั่งพิจารณา ว่าต้องกินหมดนี่เลยนะเนี่ยนะมาทั้งหมดนะ
มื้อละกี่เม็ดตกละ
ผมนี่มีโรคส่วนตัวอยู่แล้วคือความดันกับเบาหวาน
ครับ
มันก็มีทุนเดิมอยู่แล้วหลายเม็ดนะ
อืม อ่าหลายเม็ด
อ่า
และไอ้นี่เพิ่มไปอีกมันก็ถึงประมาณสิบเม็ด
กินยาเป็นอาหารอ่ะ
นะก็กินจนโดยความชำนาญทีเดียวพรวดแล้วก็น้ำเลยอ่ะ
อืม
นะมันมันเกิดความชำนาญนะนะ
อาทีนี้มาเจอบิมได้ไง
เออเออ
ก็พออย่างที่พอไอ้ยาเนี่ยกินขนาดนี้สงสัยว่าต้องถึงตับถึงไตแน่เลยอนาคตเนี่ยต้องล้างไตแน่
อืม
อ่าอ่า
แล้วก็เคยเห็นคนที่ล้างไต
ครับ
ล้างไตเนี่ยเป็นอะไรที่ที่ทรมานลำบากมาก
อืม
นะ ก็ไม่อยากล้างไตก็ทำยังไงดีนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจริงๆแล้ว ผมเป็นคนชอบสวดมนต์ นะผมก็จะสวดมนต์นะสวดมนต์ว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยขอให้
ครับ
อ่า
หายนะขอให้พบหมอดีๆนะพบยาดีๆนะพบหนทางดีๆน
เออ อ่า ครับ
อ่า
ะนะแล้วก็ หาวิธีการ ทีนี้ก็เสียแล้วเราว่างงาน ก็เข้าอินเทอร์เน็ต
อืม
อินเทอร์เน็ตอาหารเสริมนะเอาวิธีการรักษาข้อเข่าเสื่อมแล้วก็
สารพัดวิธีอ่าเสิร์ชดู
สารพัดโอ้โหข้างใน อาหารเสริมเนี่ย
เป็นพัน
โอ้โห วินิจฉัยไม่ถูกไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีนะดีหมดอะนะนะ
อ่าอ่า
ทีนี้ไอ้ผมก็บอกเราเลี่ยงยามาเนี่ยนะเพราะเราไม่อยากทานยาไอ้สิ่งที่จะทานแทนยาไปเนี่ย มันมันจะมันมันจะแทนได้ไหมหรือมันจะหนักกว่าทานยาอีกนะมันไม่มีที่มาที่ไปใช่
อืม
อ่า
ครับ
ไหมเราก็เราก็ต้องดูบางอย่างเขาบอกว่ากินแล้วดีแต่เขาไม่รู้ว่ามันดีมันดียังไงไปไปทำ
อ่า
อืม
อะไรเนี่ยนะเหมือนยาหม้อที่เขาให้มาเนี่ยไม่รู้มันใส่อะไรมากเงี้ยนะ
ครับ
อ่า
ที่เราก็ไม่กล้ากิน นะผมก็ดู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 ก็มาเจอน้ำมังคุด
อืม
อ
นะน้ำมังคุดื
มอ่าฮะอ่าฮะ
สมัยที่เขาออกข่าวใหม่ๆนะแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้สนใจ
อ่าฮะ
อ่า
พอพอมาเห็นน้ำมังคุดเอ๊ะไอ้ที่เข้าท่าเราก็ศึกษาเชิงลึก
อืม
เข้าไปดูตามเว็บไซต์นะนะ สะดุดใจมากทีแรกก็เห็น ท่านอาจารย์ดรเสรีกับคุณต้นนี่นะเออสองคนก็ทำอะไรกัน
อ่า อ่าฮะ
อ่าอ่า
อ่า
ก็ฟังดูก็เอาคนประสบการณ์แชร์ประสบการณ์คนป่วยนะ
อ่า
มามาเล่า
ตอนนั้นผมยอมรับเลยว่าหน้าม้าหรือเปล่า
อ่า
ใครๆก็ทำได้ใช่ไหมเอาจัดฉากขึ้นมาเอ๊ะคิดอีกที
อ่า
คนอย่างอาจารย์ดรเสรีเนี่ยไม่ทำอย่างนี้หรอก
ไม่ทำแน่นอนไม่ทำแน่นอน
ทั้งชีวิตมาสั่งสมชื่อเสียงมา
ใช่
เออ
ไม่ทำ
คือเครดิตมันไปแล้วคุณต้นมาทำเครดิตมันมา
อ่า
ไอเราก็ยิ่งศึกษาให้ให้มากก็เก่าเข้าไปอีกว่านะว่า
ครับ
ศึกษาจนกระทั่งเอ็นหนึ่งเนี่ยนะไม่เป็นอันตรายแน่ นะมันมีน้ำมังคุด
มังคุดมันจะเป็นอันตรายได้ไงล่ะ
เราไม่แพ้อยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
เอออันตรายไม่มีแน่นอนตัดประเด็นนี้ไป ไปทำอะไรสารนี้ ก็ไปเห็นว่าเออไปกระตุ้นเม็ดเลือดไอตอนเรียนหนังสือนี่เราก็ไม่ใช่หมอเราก็เรียนซื้อว่าร่างกายนี่มันมีภูมิคุ้มกันตัวเอง
อ่า
อ่าฮะ
อ่า
เม็ดเลือดขาวจะมีหน้าที่ไปดูแลเรื่องฆ่าเชื้อ
อ่าอ่า
โอ้โหน่า
โรคอะไรต่างๆเนี่ยนะ เออ ถ้าผลิตภัณฑ์บีมตัวนี้ มันสามารถไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวได้จริง
ข่าวนะเออ
อ่า
นะมันต้องได้ผลผมก็ตั้งทุนฐานอย่างนั้นใช่ไหม
อ่า
อื
อ่า
เป็น
ม
ทีนี้
สมมติฐานที่ถูกต้อง
อ่าว่ามันเป็นหลักวิชาการแล้วก็มีงานวิจัยรองรับ นะกินแล้วรับรองความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ว่ามีประสิทธิภาพเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเออฟังดูดีหมดที่ตอนตัดสินใจเนี่ยผมก็
อ่าฮะ อ่า
แม่บ้านเป็นครู
อืม
ก็เล่าให้ฟังว่าเจออะไรอะไรนะ ก็บอกเนี่ยตัดสินใจแล้วว่ามันมันน่าจะตุนเราแม่บ้านพี่เอาเลย
อืม
สั่งเลย
<laughs> เขาสนับสนุนเลย
สนับสนุนเลยเอา
อ่า
เอาสั่งเลย
สีอะไรฮะสั่งจะ
สีสีชมพู
สีชมพูสิ
อ๋อเอาแคปซูลสีชมพูก่อนเลย
ข้อเข่าสีชมพูอ่า
ชมพู
อ่า
ครับความจริงแล้วมันอยากกินอีกหลายตัวนะเอา
อ่า
อืม
สีชมพูไข้หนักก่อนอ่า
อ่าเพื่อจะเอา
ก็เปิดเน็ตก็สั่งเลยสั่งใครก็ไม่รู้แหละนะเขาบอกตัวแทนจำหน่าย
รักษาหก อ่า
ก็สั่งสั่งมาเลยสั่งวันนี้พรุ่งนี้บ่ายก็มา
อ่ะแล้วเป็นไงคะหลังจากใช้ไปแล้ว
ผมนี่ก็แม่บ้านเขาบอกไม่ต้องไปตามข้อแนะนำเขาบอกสามวันแรกครั้งละหนึ่งแคปซูล
อ่า
แม่บ้านบอกปวดจะตายอยู่แล้วสองไปเลยว่างั้นยังไงก็ไม่ตายนะว่า
อืมอื
อ่า
ผมก็เชื่อได้บ่ายกินบ่ายเลย
มอืม
อืม
บ่ายก็กินมา
สองเม็ด
สองเม็ดแล้วก็ทีก็เช้าสองเย็นสองนะมา
อ่า
ธรรมดาเนี่ยผมตื่นนอนมาผมลงบันไดเนี่ยผมจะมีความพยายามรอปาฏิหาริย์ว่าลงก้าวลงได้เองไหม
อ่าอ่า
ทุกครั้งมันก็ไม่ได้ลงมันก็จะปวดมันก็จะตึงนะก็ต้องหยุดก็ต้องเท้าบันไดขึ้นบันไดก็ต้องสาวขึ้น
อ่า อืม
นะมันมันจะปวดมันจะตึงหมอก็บอกอยากขึ้นลงบันไดบอกมาหมอไม่ต้องบอกผมแล้วครับมันขึ้นไม่ได้อยู่แล้วนะ
<laughs>
<laughs> ก็ ลงมาก็ลงก้าวเหมือนปกติ
ได้เลย
หนึ่งผ่าน
อ่า
สองผ่านนะ
อ่า
โอ้โห
สามสี่ห้าผ่านเลย
อ่
อ่า
แหมผ่านแล้วก็นั่งกับพื้นเลยอาจารย์มือลูบหัวเข่าเลยโอ้ยนี่มันมันมันเดินได้จริงๆเหมือนปาฏิหาริย์นะเออ
า อ่า
เออ
ก็ผมก็บอกกับแม่บ้านเลยบอกเฮ้ยหนู ไม่รู้เราเนี่ยนะพี่เนี่ยเป็นมันอุปทานหรือเปล่า
อืม
นะพี่ลงบันได
คิดไปเองเปล่าเออ
มาคิดไปเองวันนี้ลงบันไดได้ไม่ต้องเท้าเลย
เออ
แม่บอกเดินลงได้เองมันจะอุปทานได้ยังไงล่ะ
เออ
ใช่ไหมอ่า
ผมก็พูดเลยบอกแม่บ้านไอ้บอกว่าถ้าผลิตภัณฑ์เขาดีจริงนะ มีเพื่อนมีฝูงมีญาติพี่น้องที่ไหนนะ ผมจะแนะนำให้ใช้
อ่า
ตอนนี้นะอาจารย์ข้างซ้ายเนี่ยผมว่ามันมันจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ไง
มันบางวันนี่เผลอๆตื่นนอนมาลืมไปว่าเราข้อเข่าเสื่อม
เออ
นะเพราะ
<laughs>
ดรพิเชษบอกว่าอย่าไปท้าทาย
ครับครับ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมันเป็นชำรุดไปแล้วแต่ข้างขวายอมรับว่าบางครั้งมันจะมีอาการเสียวหลังนี่อาจจะบางวันอาจจะมีการเมื่อยเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาเรื่อง
อืม เออ
แต่ลดลงจากเดิมเยอะไหม
การ ผมว่า แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อาจารย์
แล้วต้องไปหาหมออีกไหม
หลังสุดที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์นี่นะฮะแล้วก็ผมไปทำกายภาพบำบัดด้วยนะทีแรกนะทำครับผมก็ไปเล่าให้หมอฟังหมอก็บอกว่า
อ่า
ไม่ต้องมาทำกายภาพบำบัดแล้ว นะ
เออ
แล้วทีนี้ก็หมอนัดสามเดือน
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปสามเดือนแต่ผมบอกกับ ใครๆบอกกับ ที่บ้านว่า ถ้ามันสักหกเดือนขึ้นไป
ค่ะ
ผมจะกลับไปเอ็กซเรย์ หัวพิสูจน์ดูเถอะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่ข้อเข่าเราห่างไหม
พิสูจน์ดูอีกที อืม
อ่า
เพราะตอนนี้ผมขยับขาดูเนี่ยมันจะดังแก๊กทีแรกทีเดียว นะแล้วก็ข้างในก็จะกุกกักกุกกักบ้างกับเดิมเนี่ยเขย่าเวลาไหนก็ได้นะยกยกขึ้นมาแล้วมันก็ดังตลอด
เออ
เป็นเสียงดนตรีเลย
นะ
ไม่หรอกเพราะว่าอายุเยอะแล้ว
ครับผม
อ่า
อาจารย์อายุเยอะแล้วเนี่ยการสร้างกับการเสื่อมเนี่ยมันมันไม่สัมพันธ์กัน
ครับผม ครับผม
นะฮะเออ
คือมันไม่สร้างแล้วตอนนี้มันเสื่อม่
ใช
อ่า
นะแต่เราเพียงแต่ชะลอความเสื่อมลง
ครับผม
ครับ
แล้วก็คลายอาการเจ็บปวดอันเนื่องมาจากว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายนั้นดีขึ้นนะคะ
ครับ ครับผม
อืม
ก็ขอให้อาจารย์ได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจารย์ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมาก
ครับผมครับ ครับ
ขอบคุณมาก
เลยค่ะอาจารย์ครับ
ขอบคุณขอบคุณอาจารย์มาก
ครับอาจารย์ครับ